สวัสดีครับ ppd channel นะครับ วันนี้พบกับซีรีส์เมาส์ในตำนานครับจากแบรนด์ Razer นะครับ ซึ่ง Razer ตัวนี้ครับมีชื่อรุ่นว่า Razer Diamondblack นะครับ Chroma ครับ ซึ่งเป็นเมาส์ในตำนานนะครับ เป็นซีรีส์ในตำนานนะครับ เพราะว่า Diamondblack เนี่ยเขาวางขายตัวแรกนะครับเมื่อประมาณปี 2004 นะครับ แล้วก็มีการพัฒนามาเรื่อยๆครับ จนตัวเนี้ยถือว่าเป็นตัวล่าสุดของเขาแล้วนะครับ วางขายเมื่อประมาณพยปี 2015 นะครับ ซึ่งถ้านับจากวันนี้ก็ประมาณ 7 ปีแล้ว ถือว่าเก่าแล้วเหมือนกัน แล้วก็ Razer ก็ไม่มีการทำตลาดแล้วนะครับ เขาก็เอาเวลาไปพัฒนาตัว Viper กับDeathAdder แทนนะครับ ซึ่งเมาส์ตัวนี้ครับเป็นเมาส์ทรงสมมาตรนะครับ แล้วก็จุดเด่นหลักๆ เลยคือมันจะยาวๆ แคบๆนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของ Diamondblack ตั้งแต่รุ่นก่อนเลยนะครับสำหรับรูปทรงครับมีความยาวประมาณ 125 มิลครับ ถือว่ายาวพอสมควรนะ แล้วก็ความกว้างประมาณ 60 มิลนะครับ แล้วก็สูงครับ สูงประมาณ 30 มิลนะครับ ถือว่าเตี้ยมากเลยนะสำหรับน้ำหนักนะครับ น้ำหนักเขาจะอยู่ที่ประมาณ 92 กรัมนะครับ ซึ่งถือว่าถ้าสมัยเนี้ยถือว่าหนักนะครับ แต่สมัยก่อนเนี่ยผมยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันค่อนข้างโอเคอยู่ แต่พอเราเริ่มจับเมาส์ที่มันเบาๆแล้วอะเราก็เลยรู้สึกว่าน้ำหนักประมาณเนี้ยมันอาจจะหนักไปสักนิดนึง มารู้จักกับสเปคคร่าวๆกันก่อนนะครับ เขาบอกว่าตัวเนี้ยครับเขาใช้เป็นเซนเซอร์5G นะครับ เป็น razer 5G นะครับ ซึ่งไม่ใช่ PR นะครับ เขาบอกว่าเป็น Philips นะครับ Philips Twin Eye 5G Laser Sensor นะครับผม แล้วก็ผมเอามาเล่นครับ เอามาเล่น Valorant เกมในยุคสมัยเนี้ยต้องบอกว่าแม่นยำครับ ไม่มีอาการหลอนใดๆทั้งสิ้นครับ แม่นยำมากๆนะครับ แล้วก็ DPI สูงสุดนะครับ อยู่ที่ 16,000 นะครับผม รูปทรงครับ รูปทรงมันเป็นเมาส์ทรงเพียวๆนะ แล้วก็การจับเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเหมาะกับแบบปาล์มกับ claw นะครับ แบบปาล์มเนี่ยจะเข้ามือมากๆนะครับ เพราะว่าตัวเมาส์มันเตี้ยนะครับ ตัวเมาส์มันเตี้ยแล้วก็มือเราคลุมได้หมดเลย แบบ claw ก็โอเคครับ ด้วยของรูปทรงของมันเนี่ย มันจะออกแนวแคบๆหน่อย ผมคิดว่าแบบ claw เนี่ยจับได้สนุกเลยแหละ ด้วยความที่ตัวเมาส์มันแคบแล้วก็แบนนะครับ มันทำให้ผมคิดว่ามันขาดความมั่นคงไปหน่อย เพราะว่าฐานมันแคบมากเลย เพื่อนๆลองดูฐานสิ เมาส์ในสมัยเนี้ยฐานจะกว้างกันหมดแล้วใช่ไหมครับ แต่ตัวเนี้ย ฐานมันแค่นี้เองนะครับ แค่ส่วนเนี้ยมันถือว่าแคบมากๆเลยนะ รูปทรงครับมันถูกออกแบบมาทำให้เราจับยกได้สะดวกครับ เพราะว่าเพื่อนๆลองดูมันจะมีความลู่ลงเห็นไหมฮะ มีความลู่ลง แล้วเวลาเราเอามือไปจับอ่ะมันเหมือนเราคีบอะไรสักอย่างหนึ่ง เพื่อนๆลองดูนิ้วผมอ่ะนิ้วผมมันจะมีความลู่ไปกับตัวเมาส์ มันเหมือนเรากำลังคีบก้อนอะไรสักก้อนหนึ่งอ่ะ มันทำให้ค่อนข้างที่จะจับถนัดแล้วก็ติดมือมากๆเลย แล้วก็จุดที่นิ้วเราสัมผัสครับ คือนิ้วโป้งกับนิ้วนางเนี่ย มันจะเป็นยางนะครับ ซึ่งสมัยนั้นถือว่าใหม่พอสมควรนะครับ กับการนำยางมาติดอยู่บนตัวเมาส์เนี่ยครับ มันทำให้หนึบครับ มันทำให้หนึบมากๆเหมือนกันนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าอายุเนี่ยมันก็อาจจะสั้นลงนะครับ เพราะว่าความที่เป็นยางเนี่ยมันก็ไม่ได้ทนอะไรสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็พื้นผิวของเมาส์ตัวนี้นะครับ ผมรู้สึกว่ามันจะเป็น2ส่วนนะ คือตรงเนี้ยมันจะเป็นผิวด้านนะครับ แต่ไม่ได้มีความฝืดมากนะครับ texture ก็เป็นผิวเรียบๆนะครับ แต่ตรงเนี้ยมันเป็นผิวด้านแล้วก็ผมสัมผัสได้ถึงความสากความขรุขระครับสองส่วนเนี่ยผิวจะไม่เหมือนกัน แล้วก็สวิตช์เขาจะเป็นสวิตช์แบบยาวๆใหญ่ๆนะครับ คือสามารถรองรับนิ้วได้เต็มที่เลย แล้วก็ตัวสวิตช์เนี่ยจะมีความลู่เข้ากับตัวนิ้วเห็นไหมครับ พอเวลาวางนิ้วมันจะเหมือนเป็นร่องโค้งๆสอดรับกับนิ้วเรา ตรงนี้ผมค่อนข้างชอบนะ แล้วก็รุ่นนี้ครับเขาชื่อรุ่น chroma เลยนะ diamondblack Chroma นะครับ เพราะฉะนั้นไฟเนี่ยคือจุดเด่นของเขานะครับ เขาจะมีไฟที่โลโก้ 1 จุดนะครับ scroll wheel 1 จุดนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับลากยาวไปเลย ค่อนข้างสวยมากนะครับ สวยมาก สวยมาก ในสมัยนั้นน่ะ สมัยปี 2015 ถือว่าสวยแล้วก็ใหม่มากๆเลยนะครับ กับเทคโนโลยีของ chroma เนี่ย เสียงคลิกครับ ผมไม่แน่ใจเรื่องข้อมูลของสวิตช์นะครับ แต่ผมเดาว่าน่าจะเป็น Omron นะ น่าจะ Omron 20 ล้าน มันก็ไม่นิ่มนะครับ ไม่นิ่ม กระด้างกระด้างหน่อยๆ scroll wheel ก็เงียบนะครับ แล้วก็เป็น texture ขรุขระขรุขระจะแบนๆ แคบๆหน่อย แล้วก็ backward forward นะครับ มีทั้งซ้ายและขวาเลยนะ ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของเมาส์ในยุคก่อนนะครับ ส่วน feet เมาส์ครับ feet เมาส์มี 4 จุดนะครับ 1 2 ตรงเซ็นเซอร์ 3 แล้วก็ด้านล่าง 4 นะครับ สังเกตว่าด้วยความที่ฐานมันแคบมากเลยอะทำให้ feet เมาส์ก็มีพื้นที่เล็กไปด้วยนะครับ ผมบอกเลยว่าด้วยความที่ฐานมันแคบเนี่ย ผมรู้สึกว่าเวลาเราตวัดเมาส์วาดเมาส์อะผมรู้สึกว่ามือเรามันจะไปไวกว่าเดิม เมาส์เรามันจะไปไวกว่าเดิม อันนี้เป็นความรู้สึกผมนะ ด้วยความที่ตรงเนี้ยมันเหมือนตรงนี้เป็นจุดหมุนของเมาส์อะเวลาเราฟึบฟึบฟึบเนี้ยมันเหมือนมีความคล่องแคล่วสูง นี่อาจจะเป็นจุดเด่นของเมาส์ที่มันแคบๆแบนๆนะครับ คือ feeling มันคล้ายๆกับตัว G303 Shroud ที่ผมรีวิวไปนะครับ ตัวนั้นน่ะฐานก็แคบเหมือนกัน แล้ว feeling ความรู้สึกการเปลี่ยนเป้า การยกเมาส์ การตวัด การเคลื่อนย้ายเมาส์เนี่ย มันรู้สึกทำได้คล่องแคล่วกว่าเมาส์ที่มีฐานใหญ่ๆนะครับ มันคล้ายๆกับเมาส์ที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันนะครับ G102 เนี่ยก็ feeling คล้ายๆกันนะครับ เป็นเมาส์ที่มีฐานแคบๆเหมือนกัน ตัวเนี้ย feel มันคล้ายๆกับ Diamondblack เลย แล้วผมก็ชอบตัวนี้เหมือนกัน feel มันเนี่ยการเปลี่ยนเป้าการยกอะไรอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่าทำได้คล่องแคล่วกว่าเมาส์ที่มีไซส์ใหญ่ๆนะครับ มันจะมีแต่ข้อดีไม่ได้นะครับ ข้อเสียมันก็มีเหมือนกันนะครับ ผมรู้สึกว่าตรงเนี้ยครับ จุดที่เราสัมผัสอะผมวางนิ้วโป้งไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวเมาส์มันมีความแบนแบนมากนะ มันมีความเตี้ยมากนะครับ อันเนี้ยผมก็เป็นคนที่นิ้วใหญ่เหมือนกัน นิ้วโป้งผมจะใหญ่กว่าชาวบ้าน มือผมก็ใหญ่กว่าชาวบ้านเหมือนกัน เนี่ยเวลาผมวางนิ้วโป้งไปอ่ะ ผมไม่สามารถวางตรงยางตรงนี้ได้เลยนะครับ เพราะไม่งั้นนิ้วผมมันจะลากไปกับพื้น นิ้วผมมันจะติดพื้นมาก ผมจะต้องขยับนิ้วโป้งมาใกล้ๆกับปุ่ม backward forward นะครับ ตรงเนี้ยทำให้ผมจับไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ แล้วผมก็จะเนี่ยตรงเนี้ยคือส่วนที่ผมจับคือด้านบนนะครับ ตรงนี้ผมไม่ได้จับเลย จับไม่ได้ ผมจะจับส่วนบนตรงนี้ มันเหมือน ผมคีบอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยตรงนี้คือจุดที่ผมจับนะครับ อีกด้านก็เหมือนกันครับ อีกด้านก็มีพื้นที่ที่ไม่ใหญ่มากแต่มันไม่ได้ส่งผลเหมือนนิ้วโป้งของผมนะครับ ตรงนี้ยังโอเคอยู่แต่ตรงนิ้วโป้งเนี่ยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ ก็ใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะครับ ตอนเล่นเนี่ยปรับตัวนิดนึงก็ไม่เกิดปัญหาอะไรเท่าไหร่แต่ถามว่าสบายไหมมันก็ไม่ได้สบายเท่าไหร่ครับ ตรงนี้อาจจะเป็นข้อเสียใหญ่เหมือนกันนะครับ คือเรื่องของการจับ
Killed their omen. One down. One dead. That's three.
สรุปนะครับด้วยเทคโนโลยีในสมัยก่อนเนี่ยต้องบอกว่าสินค้าของ Razer เนี่ยถือว่าเป็นผู้นำเทคโนโลยีมากๆเลยนะครับ เรื่องของไฟ chroma เนี่ยผมก็เห็นจาก Razer แบรนด์แรกๆเหมือนกันนะครับ แล้วเขาก็ออกสินค้าหลายตัวมากๆนะครับ แล้วก็ทุกตัวเนี่ยมีคุณภาพดีมากๆ ถ้าถามผมนะครับ mouse ตัวนี้ออกมาปี 2015 เนี่ยถามเรื่อง feeling ความรู้สึกเรื่องของคุณภาพตัวเมาส์อะไรเนี่ยผมคิดว่ามันสู้กับเมาส์ที่เพิ่งออกได้เลยนะ เมาส์บางตัวที่เพิ่งวางขายในปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่าคุณภาพยังสู้เจ้าตัวนี้ไม่ได้เลยนะครับ สมัยก่อนเนี่ยครับ pro player หลายคนเนี่ยเขาก็ใช้แต่สินค้าของ Razer นะครับ Diamondblack ก็เป็นหนึ่งตัวที่มี pro player ใช้เยอะเหมือนกันนะครับ แต่ปัจจุบันครับ Razer เขาก็เหลือเพียงแค่ตัว Viper นะครับที่เป็นเมาส์ทรงสมมาตรนะครับแล้วก็พวก Death Adder อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เป็นหนึ่งคนนะครับที่เป็นแฟนของ Razer เหมือนกันก็อยากจะเห็น Razer เนี่ยเขาพัฒนาสินค้าใหม่ๆเหมือนกันนะครับ หรือว่าเอาตัวที่มีอยู่มาทำการอัปเกรดนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เพิ่งมีข่าวออกมาว่าตัว Viper V2 Pro ก็กำลังจะมาแล้วก็รอติดตามกันแล้วกัน ซึ่งช่วงที่ผ่านมาผมเห็นทาง Razer เนี่ยเขาก็เอาเวลาไปพัฒนาอะไรไม่รู้นะครับ อย่างล่าสุดก็เห็นมีรองเท้าใช่ไหมฮะรองเท้าของ Razer ก็จริงๆผมอยากจะเห็นอุปกรณ์ Gaming Gear ของ Razer ตัวใหม่ๆออกมาเหมือนกันนะครับ หรือว่าอาจจะเอาตำนานก็ได้ครับ อาจจะเอาตำนานในอดีตมาทำใหม่ก็ได้ครับ เช่น Diamondblack Wireless อย่างเงี้ยผมก็เป็นหนึ่งคนที่อยากจะเห็นเหมือนกันนะครับ ก็ในฐานะแฟน Razer คนหนึ่งครับ เมาส์ตัวนี้ก็เป็นตำนานของผมเหมือนกัน แล้วก็เป็นตัวที่ผมชื่นชอบเหมือนกันนะครับ สามารถใช้เล่นสู้กับเมาส์ในสมัยใหม่ๆได้เลยนะครับ ถึงแม้มันจะออกมานานแล้วเหมือนกันนะครับ ก็วันนี้ PPD Channel กับ Razer Diamondblack Chroma นะครับ ลาไปก่อนนะครับ แล้วก็เจอกับซีรีส์ในตำนานตัวต่อไปครับ สวัสดีครับ